หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
Yeah.
ค่ะ วันนี้นะคะอย่าลืมดูดาราไลฟ์ของเรานะคะดูได้ได้ทาง
ครับ
Facebook YouTube แล้วก็
Facebook YouTube
TikTok นะคะ
ซี เอส สาม Thailand นะครับ
และคืนนี้
และคืนนี้วันแรกเลยของสืบลับหมอระบาดครับ
สองทุ่มครึ่งค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องสืบลับหมอระบาดคืนนี้สองทุ่มครึ่งจะได้ชมตอนแรกแล้วนะคะ ก็เป็นละครที่ทีมงานแล้วก็นักแสดงและทุกคนนะคะพี่อ้อมก็คือตั้งใจทำชิ้นนี้เหมือนลูกเลยเนาะเพราะว่าเขาแบบดูแลทุกส่วนของเรื่องนี้เลย แล้วก็ทุกคนเต็มที่มากๆนักแสดงทุกคนก็คือเต็มที่สุดๆกับเรื่องนี้ก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะ
จะรอดูมากเลยคือการรายงานข่าวของคิม
<laughs>
อันนี้เห็นว่าแบบเป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนใจมาก
ยังไงเหรอยังไง
เออ
ก็คือเราก็เป็นคนที่ไม่ได้พูดรู้เรื่องเท่าไหร่ พูดตรงๆแล้ว
อ่าอ่า
แล้วคือบทอะยาวมาก
อืม
แล้วเวลารายงานข่าวเนี่ยคือจะต้องพูดแบบ เป๊ะทุกคำ
ฉะฉาน
ฉับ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 
แล้วก็ต้องมีต้องมีเว้นจังหวะใช่ไหมคะในการแบบ
อ่าอ่าอ่าเวลารายงาน
อ่าอ่าอ่า
รายงานข่าว
ข่าว
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อ่า
และอันเนี้ยคือคิดว่าเป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าคือไม่ให้เทคเลย
อืม
เออ
โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวันโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อย
เสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ยาวนานนะคะ เพราะว่าต้องมาโปรโมทละครเรื่องสืบลับหมอระบาดที่จะ on air คืนนี้นะคะ แต่คืนนี้ก่อนละครมาคิมจะมาไลฟ์ค่ะ เพราะฉะนั้นสองทุ่มเจอกันในไลฟ์นะคะ มาถามมาคุยมาสนุกกันได้เลยค่ะ
งุย
โอเคนะ
โอ้ย
ไอ้เจนเฮ้ยคุณครับโทษครับเข้าไม่ได้ครับ
มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เราได้เห็นลักษณะของศพหรือเปล่าคะ และใครเป็นคนพบศพ เจอกันนะมาแต่เช้าเลยอ่ะฮะ เจอกันนะเจอไหนอ่ะ อยากจะลงมา